นี่เมฆดูสิ พ่อขุดหลุมไปแล้วเจอ godzilla เจอสองตัวน่ะ ดูดิ
ฝังลงดิน
หรือว่าพ่อจะเอา godzilla ไปฝัง ขุดหลุมดังปักปัก นั่นแม่แม่ godzilla มันหล่นลงไปแล้ว godzilla อยู่ในหลุมแล้ว จะฝังมันเหรอ มันจะโดนฝังไหมอ่ะ จะฝังมันหรือเปล่า นั่นไง ขึ้นมาแล้ว แม่ดู godzilla ดิมันขึ้นมาได้ตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งอ่ะเจ้าส้มอ่ะ มันไม่ยอมขึ้น เจ้าเขียวก็เลยเอาหัวลงไปงับขึ้นมา แล้วมันก็ช่วยพ่อ ช่วยพ่อขุดหลุม ขุดหลุมไปทำอะไรเนี่ย ขุดหลุมเนี้ยไปปลูกต้นอะไรเนี่ย นี่ไง ต้นที่จะปลูกก็คือหน่อกล้วย หน่อกล้วยเอาไปจาก ที่สวนพ่อที่กรุงเทพ เอาไปปลูกที่บ้านอยุธยานะคะ บ้านอยุธยาน้ำเพิ่งลด กล้วยตายหมด เราต้องเอาต้นกล้วยไปปลูกใหม่ สองตัวเนี้ยมันช่วย ช่วยพ่อปลูกกล้วย เป็นกำลังใจ ช่วยเป็นกำลังใจดูสิแม่ ใกล้เสร็จแล้ว